ไม่ฟังว่าสักยังไง ว่าไม่ได้เลือกเขามา ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน มีแต่เขาไม่มา แต่ตั้งใจลองคิดจะให้มาดูฉันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรแต่ฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen, I gonna be a lady. จะอยู่กับเขาไม่ได้ แต่อยู่กับฉันจะไม่แพ้แน่นอนฉันรู้ว่าใจเธอรู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขาไม่ แต่ถ้าเธอจะลองคิดและส่งมาดูใจกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะทำให้ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร สักวันเธอจะได้รู้ คนที่เธอมองข้ามอย่างฉันนั้นไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาอีกที่เธอลอง Baby เท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรก็ให้ได้ลองดูมอง ให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะทำให้ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ใจลองคิดจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอิงฟ้าวราหะและชาลอตออสตินมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ด้วยค่ะ
มันน่ารักเกินปุยมุยย่า
มันเกินปุยมุย
ถามจริงเซอร์ไพรส์มากคือหวานมากเลยนะคะ ทั้งคนทั้งบรรยากาศก็คือแบบอยากสัมภาษณ์นิดนึงอ่ะแม่
บอกเลย
เมื่อกี้เพราะไหมอ่ะ เมื่อกี้เพราะไหม เพราะมากเลยชาลอต
ที่สุดค่ะ อ่ะสัมภาษณ์เลยแล้วกันนะว่าวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมที่ได้มาเจอตัวแทนด้วย
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็แฟนคลับเยอะขนาดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ น้องเตยน้องเพชรคือมันเป็นความรู้สึกที่
ค่ะ
เรา <laughs>
เรียกน้องไม่ชินใช่ไหม เราไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ มันเกินในสิ่งที่เราคาดกันไว้ จากตอนแรกว่าจะไม่ตื่นเต้น แต่ว่าก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆตัวแทนทุกคนเลยนะคะ เป็นเกียรติมากๆเลย แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอพิธีกรที่เฟมัสมากๆ
Thank you ก็พอจะรู้ตัวมาสักพักนึงแล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะค่ะ อาคุณชลอต
ก็ ชาลอตก็ตื่นเต้นมากนะคะ เมื่อกี้คือแบบไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย ก็หวังว่าจะไม่มีใครอุดหูนะคะ เมื่อกี้ ก็ฝากสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆตัวแทน สวัสดีบอสนะคะ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ ก็รู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆ วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ และอยากจะถามว่าคิดยังไงกับการที่เราได้เป็นคู่จิ้นกันคะ
มันดูจะคล้ายกับชีวิตจริงหรือเปล่าคะ
คู่จิ้นหรือคู่จริงยังไงเล่าสิ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจที่ทุกคนนะคะ support เราสองคน แล้วก็นางงามท่านอื่น ๆ ด้วยไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน เหมือนที่เราบอกเนาะจับมือ จับมือไปสู่ความสำเร็จด้วยกันค่ะ
คือปังมากนะคะ แล้วคือมีคำถามมาค่ะว่าถ้าได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย อยากไปไหนและทำอะไรคะ
เดี๋ยวนะมีคนช็อตไมค์ไม่ตอบเลยนะ
ตอบบ้างเราอะ
อ่ะ
ถ้าได้เที่ยวด้วยกันเหรออยากไปทะเลแล้วกันนะคะ โรแมนติกว่างั้น
แอบเห็นมีคู่หนึ่งไปแล้วเนาะทะเลหวานเลย
ตาร้อนสะบัดเลย
ไม่ได้อิจฉาแต่บล็อกอ่ะแล้วพี่ฟ้าอยากไปทะเลเพราะว่าอะไรเหรอคะ
ชอบ moment แบบว่าเล่นน้ำด้วยกันนั่งดูแบบพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จับมือกันเดินในชายหาดนี้
อ่า อ่าใช่ ใช่
โอเคค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าปังสะบัดเลยนะคะ ที่ทั้งคู่บอกมานะคะ ในช่วงต่อไปเรามาพูดถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์กันบ้าง รวมไปถึงกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Wink White Intensive Serum นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเชิญคุณแป้งนะคะ แล้วก็มาร่วมพูดคุยกับคุณอิงฟ้าแล้วก็คุณชาลอตบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรียนเชิญค่ะ รู้จักกับ พี่แป้งแล้วคือเราติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้วเนาะเพราะว่าพี่แป้งเองก็ค่อนข้างที่จะ famous เหมือนกันเนาะในระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีโอกาสที่เราได้ร่วมงานกันตั้งแต่เข้ากอง Miss Grand Thailand นะคะแล้วยิ่งรู้ว่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆ ดีใจแบบกรี๊ดลั่นบ้านคือไม่มีคำว่าปฏิเสธอยู่ในหัวเลย
ค่ะ
ใช่แล้วยิ่งมาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบ
ว้าว ชงเก่งมากเลยนะคะสำหรับคุณชา
นานมากแล้วก็ดีใจที่วันนั้นเนี่ยได้เจอพี่แป้งในกอง แล้วก็ได้ลองใช้ซุ่มใช้ของพี่แป้งจริงๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เปิดใจกับอะไรยากมาก
ค่ะ
ต้องลองค่ะต้องลองเปิดใจกับแบรนด์นี้ดู
เปิดใจแค่กับแบรนด์ใช่ไหม ไม่ใช่กับใครแถวนี้
อ่าฮะ ชงเก่งมาก แล้วอย่างที่สองเลยนะคะ ต้องถามเรียนถามคุณแป้งเลยว่า
แบบอยู่ในวงการเนี้ยเต็มตัวจนเรามีโรงงานผลิตของเราเนี่ย3แห่ง ใช่จากประสบการณ์ 11 ปีเนี่ยมันทำให้รู้ว่าการที่เราจะดูแลรูปร่างหรือว่าเกี่ยวกับผิวเนี่ยเรามีเทคนิคยังไงค่ะอย่างตัวแป้งเองเนี่ยสูตรเซรั่มตัวเนี้ยที่เราทำมาค่ะแป้งทำการวิเคราะห์เป็นสูตรนี้และที่สำคัญตัวสูตรนี้ค่ะเรามีรับรองจากอิตาลีด้วยแล้วก็มี
ค่ะ
test สารป้องกันการระคายเคืองค่ะเป็นใบรับรองว่าจะไม่ระคายเคืองจากประเทศอังกฤษแล้วก็ของประเทศไทยด้วยค่ะ
หมายความว่าถ้าคนที่ผิวบอบบางหรือผิวแพ้ง่ายก็สามารถ
ปังมาก
ใช้ได้ใช่
ใช้ได้
ตอบ
ค่ะ
โอ้โห
โจทย์เรียกได้ว่าตอบโจทย์แล้วก็จะได้
ที่สุดเลยนะคะแล้วพี่อิงฟ้าล่ะคะ คุณอิงฟ้ารู้สึกว่ามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็เรื่องของอาหารอะไรเงี้ยเราก็ต้องทานให้ครบหมู่เพื่อเราจะได้ไม่โทรมแต่ว่าในเรื่องของผิวหน้าเนี่ยสำคัญมากๆเลยพี่ฟ้าก็มีตัวช่วยอย่างที่บอกว่าตอนที่เราเข้ากองเนี่ย เวลามีสินค้าอะไรเข้ามาเราจะทดลองใช้กันก่อนนะคะเราก็ได้ลองใช้ตัวนี้เนี่ย Wink White Serum ก็คือทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าเราฟูทั้งที่จริงๆเราจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเข้ากองเราทำกิจกรรมกันเยอะแล้วค่อนข้างที่จะ adventure มากๆรวมถึงเวลาพักผ่อนเราก็อาจจะมีบางวันที่แบบค่อนข้างที่จะน้อยแต่ทาตัวนี้ไปครั้งแรกที่ฟ้าใช้เลยอ่ะมันจะรู้สึกผิวหน้ามันฟูแล้วมันอิ่มน้ำ มันก็แบบ มันก็ว้าวมากนะจริงๆใช่เพราะว่าถ้าเราใช้สินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าใช้ดีเราจะรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ที่สุดจริงๆนะคนนอน
ใช่
อันนี้ยืนยันอีกหนึ่งเสียง
ต้องเลย
ใช่ค่ะ
จริง
ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณชาลอตมีวิธีการ
ที่บอกคือเราออกแดดทุกวันเราใช้สภาพผิวเราค่อนข้างหนักและชลอตเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ก็คือจะ มีปัญหาคือสิวผดหน้าไม่เรียบเนียนรูขุมขนกว้าง รอยสิวคือเยอะมากๆจริงๆแล้วคือเวลาจะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยต้องซื้อหลาย ๆ ตัวเพื่อที่จะแบบว่าครอบคลุม แต่ว่ากับของ Wink White นะคะ คือตัวเดียวขวดเดียวจบค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่าย แล้วเมื่อกี้ที่แป้งบอกไปคือมีใบ cer สำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กลัวค่ะ
ปังมากจริงๆนะคะปังมาก
ดีจริงๆไม่เป็นไรภาพรวม
คือเห็นคนเยอะเมื่อกี้ภาพรวมเนาะ อยากจะถามว่า ได้ลองใช้ทั้งคู่อะค่ะ ได้ลองใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกเป็นยังไง
มาเนี่ยเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะเลย ก็เลยจะถูกจริตกับเรา แล้วก็เห็นผลชัดเจนเนี่ยใน1เดือนนะคะ
อืม
ชัดเจนเลยค่ะ
หนึ่งเดือนคือรู้เรื่องกระปึ้งแตกเลยใช่ไหมคะ
บอกเลยว่าจบเจ้าไม่เราหรือ
เออ อยากจะถามทั้งคู่เหมือนกันอีกหนึ่งเรื่องว่าเคยมีปัญหาผิวมาบ้างไหมแล้วก็สร้างความมั่นใจอย่างนั้นยังไงอะคะ
เยอะค่ะทั้งเขาเรียกว่าอะไรผิวหน้าแบบไม่กระจ่างใส
อ่าฮะ
หรือว่าไม่ออร่านี่แหละนะคะเราเวลาเราแต่งหน้ายังไงแต่งหน้าก็ไม่ติดแล้วก็ปัญหาเรื่องของสิวฝ้ากระก็มาครบเซตอยู่แล้วยิ่งพี่ฟ้าแบบ
อ่า อืม
เรายิ่งโตมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะเราต้องเจอทั้งแสงแดดมลภาวะต่างๆรวมถึงการพักผ่อนอะไรเงี้ยการทำงานมันก็จะมีปัญหาพวกนี้สะสมมาเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าตัวช่วยสำคัญจริงๆในการที่จะช่วยดูแลผิวหน้าเรา
ค่ะ เพราะตอนนี้พี่อิงฟ้ารู้สึกว่าจะออร่าดาราสาวค่อนข้างจะ
ใช่ famous มากเลยนะคะใช่แสงสีไฟมาหมดเลย
เนาะ กระโดดออกมาเลย แต่ก็ไม่เท่าเรา
ต้อง
อ่ะต่อไปที่คุณอิงล็อตเลยค่ะ
ชาลอต
ขอโทษค่ะ มันจิ้นอยู่ในหัวเนาะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย มีฝ้ากระนะคะ แล้วก็ผิวหน้าไม่เรียบเนียน มีสิวผด ก็คือกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกัน พอยิ่งพอเข้าวงการนางงามเนี่ย ต้องแต่งหน้าทุกวัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับว่าผิวหน้ามันเริ่มโทรมขึ้น แย่ลงอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็เครียดเหมือนกัน เพราะว่าอาจจะหน้าผุหน้าพังไปก่อนนะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้หายห่วงแล้วค่ะ
เพราะเรามีเซรั่มที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่คุณภาพดี ดูได้จากเจ้าของแบรนด์นะคะ
สุดยอด อ้าวผิวดีขนาดนี้เนาะ
สวยขนาดนี้คุณภาพดีอยู่แล้ว
ใช่ต้องให้เลยนะคะ คุณแป้งคะอยากให้เชิญชวนหรือว่าสำหรับใครที่เขามีปัญหาผิวเนี่ยค่ะ คุณแป้งอยากจะทิ้งท้ายหรือว่าบอกกล่าวยังไงบ้างคะ
สิวเนี่ยมันเจ็บนะคะแล้วว่าเวลาเรามองส่องกระจกเนี่ยเรารู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ทั้งในการทำงานการใช้ชีวิตเนี่ยมันลำบาก การที่เราดูแลผิวหน้าแล้วก็มีผิวหน้าที่ดีขึ้นเนี่ยมันสร้างความสุขอย่างหนึ่งให้กับเราได้จริง ๆนะคะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ฟ้าค่ะ
ก็คือ ค่ะ
ใช่ไหมน้ำเพชร
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พิธีกรแย่งกันพูดแล้วนะ
ใช่เหรอ
Sorry นะค่ะคุณพี่ฟ้า
ค่ะก็พี่ฟ้าอยากจะบอกแค่ว่าถ้าเรารักตัวเองอะค่ะเราต้องหาตัวช่วยดีๆสักอย่างที่จะช่วยดูแลร่างกายเราเพราะว่าร่างกายเรามันมีร่างกายเดียวนะคะเวลาเราจะหาอะไรดูแลสักอย่างอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆนิดนึงอะเนาะเพราะว่า <laughs> เลือกสิ่งดีๆนิดนึงเพราะว่ามันก็จะเป็นการบอกรักตัวเองโดยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโดยไม่มีเงื่อนไขอะมันนะยังไงก็
จริงค่ะ
ฝากเซ
เขาพูดดีเนาะวันนี้
ยังไง
เหมือนเรานั่งขั้นอะไรสัก
จริงค่ะพี่แป้ง แต่ละขวดเซรั่มคล้ายๆหนูแล้วตอนนี้
ก็จะ นะคะก็ถ้ารักตัวเองก็หาตัวช่วยดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ฟ้าและชาลอตก็ confirm เลยว่าในเรื่องของผิวหน้าก็อยากจะให้เซรั่ม Wink White ตัวเนี้ยเข้าไปช่วยดูแลผิวหน้าของทุกคนค่ะอยากให้ลองจริงๆแล้วจะรักเหมือนที่พี่ฟ้าชอบมากๆตั้งแต่แบบ first impression เลย
เซรั่มเซรั่ม
เซรั่ม
เซรั่มเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะ ปิดท้ายเลยนะคะว่าชาลอตมีอะไรอยากจะฝากไหมคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวด้วย
ได้ค่ะก็ลองเปิดใจดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าซื้อขวดเดียวไปเนี่ยรับรองว่าต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน รักแบบหัวปักหัวปั๊มเลยค่ะ
กลับบ้านไปก็ต้องลองหน่อยละเพราะว่าเดือนหน้าเดี๋ยวรู้เลยไหนอิงฟ้าไหนน้ำเพชรไหนชาลอตไหนน้ำเพชร
โอ้โห กล้ามากมั่นใจไม่กลัว
อิงล็อตอิงล็อตไปหนึ่งคนไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าดิฉันใช้เองเนี่ยขอ confirm เลยว่าดีจริงๆ เป็นคนผิวหน้าแห้งมากๆ ใช้แล้วคือหน้าอิ่มฟู อิ่มฟูแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเราได้มากๆจริงๆค่ะ
ต้องบอกว่าสาววิงไวทุกคนนะคะ สวยมั่นใจไม่กลัวของจริง เพราะเราใช้ของดียืนหนึ่งทั้งวงการนะคะ ทั้งคนทั้งของเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะเรามาถึงช่วงสำคัญของวันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยว ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนสักนิดนึงนะคะ เพื่อเก็บเก้าอี้ด้านหลังเนาะอ่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ เราจะมาเปิดตัวค่ะทำพิธีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ Wink White Intensive Serum อย่างเป็นทางการบนเวทีขอเรียนเชิญคุณแป้งนะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ทั้งสองของเรานะคะ ร่วมเปิด พิธีเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ โอเคค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ คุณแม่แตนนะคะ คุณสินททูนะคะ และคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีพร้อมด้วยสาวงามนะคะ ทั้ง 5 ท่านเลยค่ะ Miss Grand Thailand 2022 คุณไฮดี้ คุณทีน่า คุณหนูดี คุณมาริมานะคะ ร่วมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สุดของความภาคภูมิใจของ Wink White Intensive Serum ค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาร่วมนับถอยหลังไปด้วยกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ
Five, four,
3
two,
2 1 Wink White Intensive Serum
ค่ะ และนี่คือนะคะ Wink White Intensive Serum นะคะ ความภาคภูมิใจ ของ Wink White และคนไทยที่สร้างมาตรฐานใหม่ในการดูแลผิวแบบ all in one นะคะ ในราคาคุ้มค่าที่จับต้องได้ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะพรีเซนเตอร์คุณณวัฒน์และ Top Five มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ทุกท่านร่วมถ่ายรูปเพื่อบันทึก moment นี้ค่ะ
ค่ะทุกคนยังรออยู่บนเวทีก่อนนะคะ